นี่ก็ไม่ติดนะครับ อืม แถมมาขี้ใส่ด้วย โอ้โห หนูผีอะเนี่ย ติดได้ไงวะเนี่ย หนูพุกครับผม เต็มเต็มคอเลย นี่เราก็มาอยู่ในป่าข้าวโพดนะครับ ก็ไม่ได้จะมาขโมยข้าวโพดหรือว่าแอบมากินข้าวโพดเขาแต่อย่างใดนะครับ เรามาหาดักหนูนะฮะ ดักหนูในป่าข้าวโพดครับ ก็นี่เลยมีทาง มันพอมีนะครับ โอเคครับ ก็ข้าวโพดก็ จานเป็นสี่ส่วนนะครับ แล้วก็ดักขวางทางไว้เลย แบบนี้เลยครับ กะว่าถ้าหนูมันไม่กินมันก็เหยียบอะ เอ้า ขัดปิน หมิ่นไปหน่อยนะครับ ไม่ไม่ไม่ แล้วก็รัดไว้กับ เถาหญ้าเถาวัลย์นี่แหละ ไม่ใช่เถาวัลย์นี่มันเป็นหญ้า แล้วก็ทำตำหนิสักเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวมันจะได้ ไม่หลงง่ายๆนะครับ ก็ มีกลับมาแค่สิบอันนะครับ อันนี้ นี่ขุยบานเบอะเลยนะ ทุกคนครับวันนี้ เราก็จะดักหนึ่งอัน มันออกไปทางไหนวะเนี่ย แต่มันมีรอยทางนี่ครับ มีทางวิ่งตรงนี้ มีทางนี้ โอเควางไว้อย่างนี้เลย มีรอยสุนัขนะฮะ ไอโตบแล้วไหนมา ขุดนะฮะ ขุด ไม่รู้ว่าถ้าหนูติดมันจะซัดกลับเราไหมนะ ก็เราต้องมาละคืนนี้ด้วย อ่ะไปเลยครับ เดี๋ยวจัดตรงนี้สักหนึ่งอันนะครับ มาเหมาะเลย มีรอยมีทางวิ่งเป็นมันเลยครับ ไปข้าวโพดอย่างนี้ระวังหัวเข่าให้ดีนะครับ ครับดูนี้ก็มีรอยวิ่งตัววิ่งอยู่นะครับ แต่ว่าเราถึงจะมีรอยสุนัขกวด จะดักไว้อย่างนี้เลย ก็ยังพอมีอีกครับยังมีทาง จะกลับแล้วหมดแล้ว ก็เดี๋ยวคืนนี้มาละกัน ครับเราก็มาละหนูกันครับ ดักที่เราดักหนูไว้นะ หมายนี้ ได้ครับผม เฮ้ยโดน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 นี่ นี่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 อยู่เลยครับ ได้ครับได้ ครับ ไม่สวยเลย เดี๋ยวไปดูข้างในนี้กัน นี่อยู่ข้างในป่าเลยนะ เอ้าโดนครับ นี่เป็นหนูท้องขาวนะครับ เฮ้ยหนูขาวกินข้าวโพดนะ อยู่เลยรัดคอเลยครับ ก็ดักไปต่อ ที่เดิมแหละ เปลี่ยนที่ไม่ทันแล้วครับ มาถึงอีกหมายอันนี้ไม่ไม่ ไม่ติดนะครับ มีแค่สามตัวสามอัน หนูบ้างมั้ง อันนี้ก็ยังไม่เดินนะ หนูพุกครับผม เต็มเต็มคอเลย โดนครับโดน โอเคครับ ดักไว้ต่อดักไว้ต่อ อันนี้ก็โดน แต่มันดูตัวหนูดิ โอ้โห หนูผีอะเนี่ย ติดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องเลย ให้ดูตัว อันนี้หนูพุกอันนี้ หนูผี เหลือเกินเลย ติดได้อ่ะคือครับก็ได้สามตัวนะฮะ หนูพุกสองตัวหนูท้องขาวหนึ่งตัว ไอ้หนูผีตัวน้อยอย่าไปรับมันเลยครับ โอเคเดี๋ยวตอนเช้าเรามาละกันอีกทีนึง อาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย แล้วก็มาละหนูกันนะฮะที่เราดักไว้ในป่าข้าวโพดนะครับ เมื่อคืนได้ไปสามตัวแล้วนะครับ ดูวันนี้จะได้ความบ้างไหมนะครับ ข้างนี้เป็นป่าถั่วนะเขาเกี่ยวไปแล้วนะครับ ถ้ายังมีถั่วอยู่นี่อาจจะดักได้อีกอะ มีรอยกัดโอ้แบบนี้นี่ไม่ได้นะครับ นี่ไม่ลั่นไม่ลั่น ไปให้เราเก็บกัน เฮ้ยนี่มันจะโดนนะครับ อ่าโดนครับนี่ หนูพุกด้วย นี่โอ้โหมดขึ้นเต็มเลย เมื่อคืนได้ตรงนี้ครับเนี่ย ที่ได้หนูผีอ่ะ แล้วก็ขัดไปใหม่ก็ได้หนูพุกนะ คือถ้าละกลางคืนด้วยมันก็จะดีอย่างนี้นะครับมันจะ บางทีถ้า กลับมันหลุดอะไรเงี้ย มันก็จะสามารถปลดได้ตั้งใหม่ได้นี่ นี่ โอ้โหมดแดงไฟเยอะ หนูพุกครับ มดแดงไฟกัดเต็มเลย ตอนนี้รุ่นมินิ ข้างในนี่มี สามอัน เอ้าไอ้นี่ไอ้เนี่ยโอ้เนี่ย นี่รถครับ อันนี้ว่าไง โอ้โห นี่ครับ หนูผีก็ว่า ขนาดหนูตัวขนาดนี้ติด นะครับ โอ้โห อีกอันนึงโอ้โหอันนึงได้ หนูทองขาวครับ นี่ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ใช่หนูพุกนี่เนี่ย ไม่มีหนูพุกเลยครับ เฮ้ย ติดติดเลยตัว ดูหมายตรงนี้ครับ โอ้ลั่นนะแต่ไม่ติดครับ นี่ลั่นแถมยังกินข้าวโพดไปหมดเลยด้วย แต่ไม่ติดฮะ อันนี้ไม่ลั่นนะ หมูก็เลยรอยกินข้าวโพดครับ โดยหมามันมาขุด มากวนนะครับ โอ้ยลั่น เอวลั่นแต่ไม่ติดครับผม อืม ไม่ติด นี่มันก็ยังพอมีทางให้ดักได้นะครับ นี่ก็ไม่ติดนะครับ อืม แถมมาขี้ใส่ด้วย เดี๋ยวนี้เรา เรามากินข้าวโพดมันลั่นแล้วข้าวโพดหายแล้วเมื่อคืนเรา ดัดปิ่นไว้เฉยนะครับ ใส่มันกระโดดข้ามได้อะ ขี้ไว้ด้วยหมาหยามจริงๆเลย นี่ครับก็ เช้าก็ได้สี่ตัว แต่ตัวนี้อย่าไปนับรวมนะครับเนี่ย หนูผีนะครับ รวมกับเมื่อคืนได้อีกสามตัวก็หกตัวครับ ถือว่า พอได้แกงแล้ว แกงใส่สมุนไพรนิดนึงครับ แซ่บๆเลย เดี๋ยวผมครับผู้ชมครับสวัสดีครับผม